วัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นลำดับที่สี่ที่ประเทศไทยได้รับนะครับท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือ Unesco จัดประชุมกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ที่เมืองคาเซนของบอตสวานา
มีวาระพิจารณาประเพณีสงกรานต์ของไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
ทั้งนี้ทั้งนั้น วาระสำคัญที่ประเทศไทยเข้าสู่การพิจารณาเป็นรายการที่สาม ตามรายงานคือบรรยากาศคึกคักท่ามกลางความลุ้นระทึกของคณะผู้แทนไทย คณะกรรมการพิจารณารายการนำเสนอของไทยโดยละเอียดและประกาศรับรองอย่างเป็นทางการให้ ประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย
ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้แทนที่เดินทางไปเนี่ยน้องไบรท์ ได้ระบุนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะเข้าประชุม ประเทศไทยได้ตอบข้อซักถามเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูล โดยที่ไทยนำเสนอข้อมูลองค์ความรู้เกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยว่าสงกรานต์หมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งสู่ราศีหนึ่ง
เป็นประเพณีเก่าแก่ของไทยที่สืบทอดมาแต่โบราณ มีกิจกรรมที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายชั่วคน แตกต่างกันตามความเชื่อและแนวปฏิบัติของคนไทยในแต่ละภูมิภาค กิจกรรมสำคัญก็อย่างเช่น การทำความสะอาดบ้านเรือน วัดวาอาราม ตลอดจนสาธารณสมบัติ การไปวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว การแสดงคารวะหรือขออโหสิกรรมจากผู้อาวุโสหรือผู้มีพระคุณ
รวมทั้ง
การแสดงความปรารถนาดีต่อกันด้วยการอวยพรรดน้ำดำหัว มีการจัดกิจกรรมรื่นเริงสนุกสนาน การสาดน้ำเริ่มตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ เมษายน บางแห่งก็ต่อเนื่องไปอีก สองสาม วัน ส่วนวันที่ สิบห้า เมษายนจะเป็นการไปทำบุญที่วัด
นี่คือสิ่งที่เรา present ท่านผู้ชมครับ โดยบทสรุปก็คือสงกรานต์ในประเทศไทย ถือเป็นประเพณีที่งดงามมีคุณค่า สะท้อนความเป็นไทย
เป็นโอกาสของการแสดงความกตัญญูและความปรารถนาดีต่อผู้มีพระคุณ การแสดงความเอื้ออาทรต่อครอบครัวญาติมิตรและชุมชน
อืม
ขณะเดียวกันก็เน้นความสำคัญของการใช้น้ำอย่างมีคุณค่า ไม่ใช้น้ำสกปรกมาสาดใส่กัน นอกจากนี้ก็ยังมีวันสำคัญต่างๆที่มีความเกี่ยวเนื่องกับสงกรานต์นั่นก็คือวันขึ้นปีใหม่ไทย วันผู้สูงอายุ และก็วันครอบครัวค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม ประกาศเป็นทางการเมื่อวานนี้ ขณะที่ในส่วนของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน แสดงความยินดี และก็รวมถึง การประกาศว่ารัฐบาล ยินดีต้อนรับผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลกให้มาร่วมเทศกาล สัมผัสประสบการณ์ประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยบน
Songkran is a traditional Thai New Year celebrated in mid-April throughout the country. The tradition has been practiced and passed down from generation to generation by the Thai people and the ethnic communities. This exquisite and meaningful tradition reflects Thai values of gratitude to ancestors, generosity and goodwill towards others, and the spirit of unity. All Songkran activities are sacred and composed of different elements of cultural heritage. Some of the most well-known traditions of Songkran include alms, sprinkle water onto Buddha images, pouring scented water over the revered elder's hand, as well as folk plays and performances depicting the legend of Songkran. Therefore, Songkran in Thailand represents intangible cultural heritage element that reflects cultural diversity, human creativity, and is essential for achieving sustainable development. We are pleased to promote knowledge and practices of Songkran with all international communities. And I hope that the dialogue and mutual understanding will contribute to attaining peace and security for all.
ท่านผู้ชม
With our small
นี่เป็นวิดีโอ present ที่นำเสนอในที่ประชุมโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ก่อนจะประกาศประกาศรับรองอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นลำดับที่สี่ ก่อนหน้านี้ Unesco ประกาศขึ้นทะเบียนให้โขน ปีหกหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นวดไทยในปีหกสองและโนราของภาคใต้ในปีหกสี่ และล่าสุดก็คือสงกรานต์ในประเทศไทย
สงกรานต์ ค่ะ
วันนี้จะมีการจัดการฉลองกันตรงกทมตรงวัดสุทัศน์อ่ะ
ใช่ตรงลานคนเมืองศาลาว่าการกทมแล้วก็ตรงวัดสุทัศน์นะคะ
อ่ะเดี๋ยวตามกันดูต่อ ขณะที่อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมต้องแสดงความตระหนกตก